สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ตู่น้อยกะ ว้าพี่น้องตู่น้อยมาเปิดคลิปอยู่ในปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันอยู่ในบ้านเราเอง อยู่ในบ้านเราแหละเนาะ อันตู่น้อยสิไปเอาเครื่องอยู่ในบ้านซอกเนาะแล้วเราสิ ไปเบิ่งเนาะว่าสิเป็นหยังเนาะทุกคน เครื่องที่เราสั่งมาเนาะว่ามันสิเป็นหยังไปลุ้นนำกันเนาะบัดมาเราสิเปิดให้ทุกคนเบิ่ง ไปเอาเครื่องอยู่ใน มีไซอยู่ในบ้านซอกเนาะเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่บ่อนสาขาเอาเครื่องอยู่ในบ้านซอก แต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนน่ะมีแต่ในเมืองเนาะพี่น้องตอนนี้เขาเจ้าขยายออกมาอยู่ในบ้านซอกแล้ว มีในบ้านซอกก็แต่เหิงแล้วเนาะเราสิไปเอาเครื่องมาแล้วสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็สิไปแลกเงินเลยหนึ่งพันบาทเนาะสิมาให้พี่น้องเบิ่งว่าหนึ่งพันบาทมันสิมีเท่าใดเนาะ มาแล้วเราสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หนึ่งพันบาท ไปแลกอยู่ในบ้านซอกว่ามันสิได้เท่าใด นี่เนาะ หนึ่งพันบาท ไปแลกเงินแล้วก็สิไปเอาเครื่องเลยเนาะอยู่ในบ้านซอกนี่ มาแล้วเราก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะว่าพันหนึ่งมันสิได้เท่าใดเพราะว่าเรตเงินคุมื้อนี้มันก็ขึ้นเนาะขึ้นเรื่อยๆบ่รู้ว่ามื้อนี้เรตเงินสิเท่าใด ป๊าดตอนนี้ก็ บ่ายโมงสองโมงเนาะแดดร้อนร้อนเนาะตู่น้อยก็เลยใส่หมวกกันน็อก <laughs> เฮ็ดคือสิเข้าในเมืองแหละเนาะไปพ้อกันอยู่พู้นเนาะทุกคน บรรยากาศยามบ่ายพี่น้องแดดร้อนร้อนนี่เนาะ ข้าวนาก็กำลังเขียวงาม ข้าวนาเขาเจ้าเนาะเป็น ข้าวนาแคมทาง อันนี้ก็สิเป็นปั๊มน้ำมันอยู่ในบ้านเรา ออกมาจากบ้านหน่อยหนึ่ง กลางทุ่งนา นี่ดอกไม้อ้าย <laughs> ขาว นี่ข้าวนาเขียวงามเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องแดดร้อนตู่น้อยจนได้ใส่หมวก ไปพ้อกันอยู่พู้นเนาะแล้วเราสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ อยู่สาขามีไชบ้านซอกเนาะไปเบิ่งบ่อนเอาเครื่องว่ามันสิเป็นแนวใด แล้วเราก็สิมาแกะกล่องให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเป็นหยังเนาะมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ตู่น้อยบ่ฟ้าวบอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นของสำคัญแรงเนาะ
พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดร้านแล้วเนาะ เราก็บ่ได้เว้าหยังเนาะ เรามีแต่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ตอนนี้ก็ อันนี้ก็แม่นร้านบ่อนเอาเครื่องร้านมีไชเนาะ มันก็สิมีร้าน หมอแหน่ ก็เป็นพ่อของเจ้าของร้านเอาเครื่องนี่แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเปิดมีร้านขายยาแหน่เนาะ หมอ หมอหยังอะ ตู่น้อยก็ลืมละ อ่าน ลืมอ่านเบิ่งเนาะป้าย อ๋อ หมอ อั่น ชื่อหมอผายเนาะ พ่อผาย อยู่ในบ้านซอกเนาะ เพิ่นก็ขายยา ขายยาสักยาแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นแพทย์ แต่ว่าออกมาเปิดร้านอยู่ในนอกอยู่เนาะ ในเขตชนบท ก็เลยมีเปิดร้านส่งเครื่องแหน่ของลูกเพิ่นหั้นแหละเนาะ เราก็ได้มาเอาเครื่องเนาะ ได้มาพากย์เสียงใส่ เพราะว่ามีลูกค้าหลายเนาะ เรา
เครื่อง
เพราะว่ามีลูกค้าหลาย คันเราสิเว้ามันก็ย้านเขาหัวขวัญเนาะพี่น้อง จั่งใดเราก็สิเอาเครื่องแล้วก็สิมาแกะอยู่เรือนเนาะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งต่อเนาะ เอาเครื่องแล้วก็สิเมือเนาะพี่น้อง ราคาเครื่องก็เก้าพันกีบเนาะ เครื่องที่เราเอาก็ เราก็สิมาแกะมาลุ้นนำกันเนาะว่ามันสิแม่นหยังกันแท้ เอาเครื่องแล้วเราก็สิออกเมือเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันแดดร้อน
อ๋อ อากาศแบบ เท่าใด เก้าพันบ่ ป๊าด แดดแรงอีหลี ทุกคนตอนนี้เราก็สิเมือแล้วเนาะ มาแวะแลกเงิน แลกเงินอยู่ในร้านขายเครื่องนี่เนาะ ร้านใหญ่ นี่ เราก็ได้ซื้อเครื่องซื้อนม แดดแรงนี่คิดง้อเมือแล้วบัดนี้ พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะ ระหว่างทางตู่น้อยก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันแดดร้อน เราก็ฟ้าวมาเนาะ เราก็มาแวะแลกเงิน เออ นี่เนาะเครื่องที่เราสั่งมา นี่มาลุ้นนำกันเนาะว่ามันสิเป็นหยังเนาะทุกคน ตู่น้อยก็บ่บอกทุกคนเนาะ ให้ทุกคนลุ้นเอาเองเนาะ เราสิมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันแม่นหยังเนาะ เราสั่งมา เอาอันนี้ เราก็สิได้เอามีดล่ามกรีดแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เพราะว่าเจ้าของที่เขาเจ้าส่งเครื่องมาเขาเจ้าก็ว่าให้ถ่ายวิดีโอให้แหน่เนาะ เราก็สิมาถ่ายวิดีโอให้เขาเจ้าเบิ่งเนาะ เพราะว่าย้านจักหน่อยแกะมาแล้วเครื่องมันบ่แม่นคืออันเราสั่งเนาะ ถ้าผิดพลาดมาเราก็คืนให้เปลี่ยนให้เขาได้หั้นนะ เขาเปลี่ยนให้เราได้ ว่าเสียงรถ ถ่ายวิดีโอไว้ให้เขาเจ้าเบิ่ง ตู่น้อยก็เอาขาตั้งกล้องเอาเนาะ เพราะว่าบ่มีอั่นคนจับกล้องให้คือเก่าเนาะพี่น้อง ถ่ายคนเดียวเฮ็ดคนเดียว <laughs> ไปเอาเครื่องคนเดียวก็บ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่ามีลูกค้า มีลูกค้าอยู่ในร้านเราก็เลยอั่นบ่ได้ถ่ายบ่ได้เว้าหยังเนาะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่ง นี่เนาะ เราสิมาแกะกันเลยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิแม่นหยังเนาะ เอามีดล่ามแหกนี่เนาะ อุ้ยเฮ็ดได้ดีว่ะ เพราะว่าเราสิแกะให้เขาเจ้าเบิ่งนำเนาะ อันคนที่ว่าฝากเครื่องมาให้หั้นนะ ถ้าว่ามันบ่แม่นคืออันเครื่องที่เราสั่ง เราก็สิได้ตีกลับได้ เขาเจ้าก็สิได้คืนเงินให้เราได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็มาเบิ่งก่อนว่ามันแม่นหยัง อันนี้เราก็เอาอยู่ในสาขาบ้านศอกเนาะ ฝากอยู่ในบ้านศอก อยู่ในบ้านศอกมีสองมีสามสาขาเนาะ มีรุ่งอรุณแล้วก็มีไช ฝากทั่วประเทศเลย ฝากมาแต่ไทยก็ได้เนาะพี่น้อง เครื่องฝากมาแต่ไทยก็ได้ แต่ว่าราคาก็แล้วแต่น้ำหนักเครื่อง มันก็อันนี้แน่เนาะ ตู่น้อยหามีดตัดบ่เห็นก็เลยเอามีดล่ามมากรีดอะ ย้านมีดล่ามบาดมือค่อยๆ แกะกล่องนี่อยากสิสั่นๆ นี่เนาะพี่น้อง ไผที่อยากฝากเครื่องมาแต่ไทยก็ได้เนาะพี่น้อง สาขาบ้านศอก สาขามีไชบ้านศอก มีรุ่งอรุณ มีมีไชเนาะ สาขาบ้านศอก ว้ามีดล่ามมันบาดมือ <laughs> สีสั่นๆ สีสั่นๆ ย้านมีดล่ามบาดมือนี่ก็ปานนี้ แทนแทนแทนพี่น้อง จึ้ง <laughs> แกะกล่องลุ้น แกะกล่องนี่ลุ้นลุ้นเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เราก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพราะว่าให้ ให้เจ้าของ ให้เจ้าของเขาเจ้าฝากมาเห็นนำเนาะ นี่ แทนแทนแทน เห็นอิหยังน้อนี่เนาะ เห็นแต่กรอบมัน อันนี้ก็แล้วเราจั่งมาเปิดเบิ่งเนาะ อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ครบแล้วตัวนี้ แทนแทนแทน นี่เนาะพี่น้อง โอ้ เบิ่งทางในก่อนเนาะว่ามันสิแม่นหรือบ่เนาะ ขอเบิ่งเครื่องก่อนเนาะ ว้าว ป้าเขาเจ้าก็มีอันนี้ เขาเจ้าก็ อั่น ติดหลายชั้นเนาะ เพราะว่ากันย้านมันแตกนี่เนาะพี่น้อง นี่ ป้า งามถูกใจแรงเด้อ นี่เด้อเครื่อง ว้าว เอ้า คือมีอัน อ๋อ มี มีสายสากแถมนำเนาะ ตอนของเราก็มีคือกัน ลืม <laughs> เพราะว่าสั่งมาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ งามแรงเนาะ สั่ง iPhone มาไว้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ความมัน เราอยากเฮ็ดคลิปเนาะ อยาก อยากให้กล้องแจ้ง ถ่ายภาพคมภาพงามให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะ เราก็ได้สั่งโทรศัพท์มาเนาะ iPhone เนาะพี่น้อง ราคาก็ สองล้านเจ็ดแสนเนาะ ถ้าว่าเป็นเงินบาทก็ประมาณห้าพันปลาย ถ้าเป็นเงินไทยเงินบาทก็ห้าพันปลายเนาะ อันนี้เราจ่ายเป็นเงินกีบแม่นสองล้านเจ็ดแสนเนาะพี่น้อง นี่ตู่น้อยก็สั่งโทรศัพท์มาเนาะ เพื่ออยากได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ให้กล้องมันแจ้ง กล้องคมชัดเนาะ เราก็ได้ถอนได้โฮมเงินใส่ ป๊า เครื่องน่ะงามแรงเลย ป๊า อันนี้สติกเกอร์เขาเจ้าแบบรับประกันบ่ให้ติดบ่ให้แกะออก บ่ให้แกะออก อันอาทิตย์หนึ่งจึงแกะออกก็ได้ นี่เนาะพี่น้องเราก็ได้แล้วเนาะสำหรับเครื่องที่เราไปเอาเนาะก็คือ iPhone อู้ยดีใจแรงเนาะพี่น้อง ดีใจแรงสิได้กล้องงามมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก ตั้งใจอยากได้มาแต่เหิงเนาะที่เราเฮ็ดคลิปมาสองปี กล้องเราใช้กล้องโทรศัพท์ธรรมดาเนาะ เราก็อยากได้กล้องงามๆมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่ตั้งใจเฮ็ดคลิป สิตั้งใจ สิตั้งใจถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปให้มันผ่านบัดนี้ อันนี้เขาเจ้าก็ติดอันนี้เนาะแลเราแกะออกแล้วก็สิติดกันแตกใส่ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ป๊าสีดำ ถูกใจแล้วงามแรงเลยเนาะ เขาเจ้าก็สิมี ของแถม ของแถมก็สิมีอันนี้เนาะ ของแถมก็สิมีสายสากนี่เนาะพี่น้อง มีสายสากของแถม เครื่องก็มีครบเนาะแล้วก็มี แถมหยังวะ ก็สิมีอันใบรับประกันอิหยังแหละเนาะ ประกันภายในอาทิตย์หนึ่งถ้าว่าเครื่องมีปัญหา อิหยังน่ะ เขาเจ้าก็ให้เปลี่ยนคืนได้ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดแตกเฮ็ดเพเองก็เปลี่ยนบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็สิมีเจียรับประกันนี่เนาะ เจียใบรับประกัน ก็สิมีเคสแถม เอ้อแกะมันก่อน อันนี้ใส่บ่ได้ดอกอันนี้มันอ่อน เคสแถมอันนี้ใส่บ่ได้ มันอ่อนโพดนี่ใส่ย้านเพลีย เขาเจ้าก็แถมมาซื่อเนาะเราก็บ่ได้ใส่ นี่ มีแต่สิติดกันแตกใส่นี่เนาะ อันนี้ก็มีกันแตกแถมมา ใบรับประกัน นี่เนาะ มีรับ มีใบรับประกันนำอาทิตย์หนึ่ง เออ รับประกันเจ็ดมื้อเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เขาเจ้ารับประกันเจ็ดมื้อ ภายในเจ็ดมื้อถ้าว่าโทรศัพท์มีปัญหา เครื่องมีปัญหา แล้วเขาเจ้าว่าคืนไปเปลี่ยนได้เนาะ เปลี่ยนหน่วยใหม่ได้ ถ้าว่าเราเฮ็ดแตกเองก็เปลี่ยนบ่ได้ <laughs> ถ้าเราเฮ็ดแตกเองก็เปลี่ยนบ่ได้เนาะ อันนี้เราต้องรักษาดีดี นี่เนาะ เอาเข้ากล่องคือเก่าเนาะ สำหรับเราแกะ มื้อนี้เราก็แกะเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ตื่นเต้นแรงดีใจแรงเนาะ ได้โทรศัพท์ใหม่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง กล้องมันจะแจ้งจะงามเนาะ เพราะว่า เพราะว่าอยากได้มาแต่เหิงแล้วเนาะ ตั้งใจอยากได้มาแต่เหิงแล้ว แล้วเราแวะแลกเงินมื้อนี้กันเนาะพี่น้อง ได้เท่าใดวะ เรามาแวะแลกเงินในร้านในบ้านซอกเนาะ ก็ได้พันหนึ่ง ก็ได้อยู่ห้าแสนแปดสิบเนาะ เราแลกอยู่บ้านซอกอยู่บ้านเรานะ แลกน่ะได้ห้าแสนเจ็ดสิบ เขาเจ้าไล่เรตเงินน่ะส่ำกันกับในบ้าน อยู่ในเมืองเนาะ นี่ ได้อยู่ห้าแสนแปดสิบเนาะ นี่ อันนี้ใบสิบพันเท่ากับซาวบาท อันนี้ก็ห้าสิบพัน บ่รู้ว่าเท่าใดเนาะ แต่เก่าน่ะร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งห้าสิบพันเลย อันนี้ใบแสนสองร้อยบาท แสนหนึ่งสองร้อยบาท อันนี้เท่ากับร้อยบาทเนาะพี่น้อง อันนี้เท่ากับสองร้อยบาท แสนหนึ่งกับห้าสิบพัน เงินลาวเรา ใบหนึ่งไปแลกได้หลายใบเนาะ มาเป็นเงินลาว เงินกีบเราเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เบิดเนื้อเบิดตัวก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง ไปแลกมาใช้ เราก็สิเอาโทรศัพท์เข้าไปเบิ่งก่อนเนาะ นี่ ดีใจแรงพี่น้องเอ้ย ความจำก็หกสิบสี่กิกเนาะ นี่ ความจำหกสิบสี่กิก พี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ตู่น้อยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามตู่น้อยเด้อ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ตู่น้อยก็สิพยายามตั้งใจเฮ็ดคลิปเนาะให้มันผ่านไวๆ เพราะว่าเราเฮ็ดมาก็สองปีแล้วเนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ตู่น้อยแหน่เด้อ ไผเข้ามาเบิ่งก็คอมเมนต์บอกตู่น้อยแหน่ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าที่อันเราสิพา เราสิพาทุกคนไปไสอีกเนาะ ตู่น้อยก็อยู่ในเรือนแต่ละมื้อเนาะ ถ่ายชีวิตประจำวันลงให้พี่น้องเบิ่งแหละเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจตู่น้อยแหน่เด้อ ตู่น้อยก็สิพยายามถ่ายคลิปลงเรื่อยๆแหละเนาะพี่น้อง ตั้งใจเฮ็ดคลิปเพื่อให้มันผ่านเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี